ค่ะช่วงนี้มาติดตามเรื่องของเครือ NMG กันบ้างนะคะ หรือว่าเครือเนชั่นค่ะ ก็ ทริสเรทติ้ง นะคะลดเครดิตของ NMG สู่ระดับดีค่ะ หลังจากที่ผิดนัดชำระหนี้ตั๋วแลกเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ บริษัท ทริสเรทติ้ง นะคะประกาศลดอันดับเครดิตองค์กรของบริษัท เนชั่น มัลติมีเดียกรุ๊ป หรือว่า NMG ลงสู่ระดับ D ค่ะ หรือว่าผิดนัดชำระหนี้จากก่อนหน้าอยู่ที่ ดับเบิล บี พลัส พร้อมทั้งยกเลิก Outlook แนวโน้ม Negative เนื่องจากบริษัทไม่สามารถชำระหนี้หรือต่ออายุตั๋วเงินระยะสั้นหรือ บี อี ตามกำหนดเมื่อวานนี้มูลค่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ โดย ทริสเรทติ้ง จะประเมินอันดับเครดิตองค์กรของบริษัทอีก เมื่อบริษัทสามารถจ่ายหนี้คืนได้ครบทั้งจำนวนตามเงื่อนไขและข้อผูกพันทางการเงิน หรือเมื่อบริษัทสามารถบรรลุข้อตกลงกับเจ้าหนี้ ซึ่งทำให้เกิดข้อผูกพันทางการเงิน และมีผลบังคับทางกฎหมายค่ะ นางสาวอริยาติรณประกิจผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยกล่าวว่าตลอดทั้งวันนะคะในตลาดก็รอกันอยู่ว่าจะมีการดำเนินการอะไรจากทาง NMG เพื่อที่จะไม่เห็นการผิดนัดชำระหนี้ในตั๋ว บี อี ที่ครบกำหนดค่ะเพราะว่าผลจากการถูกลดเครดิตลงและมีการผิดนัดชำระหนี้แม้ว่าวงเงินไม่มากนะคะแต่ว่าก็จะเป็นประวัติไม่ดีกับบริษัทในอนาคตหากจะมีการออกตราสารใดๆอีกและจะทำให้ต้นทุนทางการเงินแพงขึ้นด้วย ก่อนหน้านี้กลต.ระบุว่าจากการตรวจสอบปริมาณตราสารหนี้ของ NMG ที่กองทุนรวมถืออยู่ในวงจำกัดมีมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทและอีก สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทจะทยอยครบกำหนดกลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับมูลค่าสินทรัพย์สุทธิทั้งระบบที่มีกว่า สี่ ล้านล้านบาทค่ะ